ถ้าพูดถึงการผ่าตัดกระเพาะด้วยองค์ความรู้ของคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะให้คำแนะนำว่าอย่างไรผมเองไม่ใช่หมอนะครับผมก็ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่าการตัดกระเพาะเนี่ยในมุมมองของการแพทย์มันมีข้อเท็จจริงและงานวิจัยอย่างไรบ้างตอนที่เมียผมเนี่ยไปขอคำปรึกษากับคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดกระเพาะคุณหมอให้ความรู้ว่าอย่างไรบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยตอนถ่ายนะครับลงช่องมาดามแพมเนี่ยผมถ่ายคลิปแนวขวางแต่เพจผมมันเป็นคลิปแนวตั้งเพราะฉะนั้นสัดส่วนภาพเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆประหลาดประหลาดหน่อยนะครับจงทำใจถ้าทนดูไม่ไหวเพราะว่ากล้องมันส่ายไปส่ายมาแล้วเวียนหัวเนี่ยนะครับก็ <laughs> เปิดทิ้งไว้ฟังแต่เสียงไม่ต้องดูหน้าจอภรรยาของผมเนี่ยผ่าตัดที่รัตตินัน Medical Center นะครับ
เราจะเริ่มต้นการตัดสินใจตัดกระเพาะหรือทำอะไรยังไง ถ้าน้ำหนักร้อยเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เราต้องลดเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาการลดน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยเราเริ่มจากง่ายสุดก็คือไปวิ่งมันจะได้ประมาณ ห้า กินยาลดน้ำหนักมันจะได้ประมาณ แปด ฉีดยาลดน้ำหนักก็จะได้ประมาณสัก สิบสาม ใส่บอลลูนได้ สิบห้า การตัดกระเพาะเนี่ยจะเริ่มเข้าโซนละ ยี่สิบห้า สามสิบ ขึ้นกับเทคนิคไปจนกระทั่งถึง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ดังนั้นเนี่ยถ้ามีเป้าหมายน้ำหนักที่ต้องลดขนาดนี้ตัวเลขเยอะขนาดนี้เราจะต้องเริ่มคุยเรื่องการตัดกระเพาะครับ
ค่ะ ค่ะ
การลดน้ำหนักถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าและต้องรีบทำน้ำหนักร้อยส่วนใหญ่จากประสบการณ์ผมเนี่ยร้อยมันจะทวีขึ้นเร็ว ยิ่งร้อยยี่สิบเนี่ยคือจะแบบทวีคูณเลย สาเหตุมันตลกตลกสองสามอย่าง
อืม
ถ้าร้อยยี่สิบเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งก็คือเกิดจากตาชั่งที่บ้านน่ะสเกลไปไม่ถึงคนไข้จะหยุดชั่งน้ำหนักอย่างแรกเลยคือเรื่องของการควบคุมโรคที่ทุกคนเป็นก่อนการผ่าตัด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน
ค่ะ
และถ้าใช้ ซี แพป อยู่แล้วต้องดูว่าตัวเองจะใช้จริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเราใช้ไป
ใช้ไปลืมเสียบปลั๊ก
ซี แพป เนี่ยมันจะทำให้เรารำคาญ แล้วคนบางทีเอามือปังจากเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีมีสูตรอาหารหลักๆ คือเป็นอาหารเหลว ซึ่งบางทีกินไปเรื่อยๆหลายๆอาทิตย์มันจะรู้สึกซึมเศร้านะ คือมันแบบไม่อร่อย ปกติการลดน้ำหนักด้วยตัวเองในสถิติเขียนไว้นะฮะ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถลดได้แล้ว maintain ได้จริงเมื่อพ้นหนึ่งปี ที่เหลือกลับคืนมาหมด ส่วนใหญ่แล้วในคนไข้ซึมเศร้าหลังผ่าตัดพอรูปร่างดีจริงอาการซึมเศร้าจะดีขึ้น
อืม
แต่ก็จะมีบางส่วนที่เหมือนกันในช่วงประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แรกอาการซึมเศร้ามันจะดูแย่ลงนิดนึงสาเหตุนะเกิดจากการที่หงุดหงิดไม่ได้กินของที่ชอบ
ค่ะ โอ้ย
อ่าใช่อันดับหนึ่งที่คนไข้ชอบถามเนี่ยคือกลัวนะครับว่าจะไม่มีชีวิตกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยคำว่าชีวิตกลับไปเป็นเหมือนเดิมกินเยอะๆเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เราไม่ควรทำอยู่แล้วเพราะว่าที่ทำมาจะพังหมดจริงๆคุณยังคงทานอาหารได้แทบทุกชนิดแต่ในปริมาณที่น้อยลงความหิวมันจะน้อยลงมากไม่ใช่แค่เรื่องกินน้อยนะคนชอบคิดว่าก็เพราะเล็กกินสามช้อนอิ่มไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการที่ความหิวมันลดลงด้วยที่คนชอบถามเรื่องการทานวิตามินขาดสารอาหารอ่า
ค่ะ ค่ะ
ผมร่วงอ่ะ
อ่า
โอกาสเนี่ยขึ้นกับการกินเลยถ้าเราขาดโปรตีนเราก็จะอาจจะมีอาการผมร่วงได้ผมเจอคนไข้มากมายแล้วที่แม้กระทั่งตัดกระเพาะไปแล้วสามารถสร้างกล้ามได้ เออเดี๋ยวจะให้ดูแม้กระทั่งตัดกระเพาะก็สามารถเพาะกายได้อาหารมันเพียงพอไงภาพนี้กำลังจะบอกว่าอาหารก็เพียงพอนะไม่ได้ผอมแบบโทรมๆก็การกินให้เป็นก็ไม่จำเป็นต้องกินให้โทรมนะครับมีกระเพาะเล็กแต่มีรูปร่างที่ดีได้ในคนอ้วนบาง
อืม
ค่ะ
คนต่างหากมีกระเพาะใหญ่แต่รูปร่างก็แย่แล้วก็สุขภาพโทรมผมร่วงก็มีนะการตัดกระเพาะถ้าเราดูแลตัวเองดีเรามีทีมแพทย์ที่มาดูแลให้อีกสองปีบางคนเป็นโรค
ค่ะ
สามสี่ โรคกินยาเดือนละประมาณ สามสี่ หมื่นจริงๆตัดกระเพาะเนี่ยเหมือนทำโซลาร์เซลล์นะลงทุนหนึ่งครั้งสักพักจะเริ่มคืนทุนมีภาระอะไรบ้างขึ้นเครื่องบินซื้อสองแถว
ค่ะ อ๋อ ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โดนบังคับชาวบ้านนึกออกปะเสื้อผ้าต้องซื้อแบบ
ค่ะ
plus size อาจจะต้องตัดอาหารที่ทานมากกว่าคนอื่นยารักษาโรคความดันเบาหวานหัวใจค่า
อา
ซี แปด เป็นการผ่าตัดแบบสองกล้องความเสี่ยงอ่ะมันน้อยมากมันเท่ากับการผ่าตัดไส้ติ่งหรือการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีทั่วไปด้วยการผ่าตัดมันไม่ได้เสี่ยง
ค่ะ
แต่เราไปผ่าในคนที่เสี่ยงเรานึกถึงคนอ้วนหัวใจวายเบาหวานเยอะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วเอามาผ่าแบบนี้มันก็เลยดูเสี่ยงเพราะมันก็จะมีข่าวอยู่เรื่อยๆต้องอย่าลืมว่าในคนกลุ่มนี้บางครั้งมันไม่มีช้อยให้เขาเลือกสมมุติเขาลดไม่ได้แล้วโรคที่เราจะต้องรักษาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละเขาจำเป็นต้องลดน้ำหนักคือบางทีเราเลยจำเป็นต้องทำการผ่าตัดกระเพาะมีมานานเกือบหลายสิบปียุคหนึ่งอ่ะเราเริ่มต้นจากการผ่าตัดในคนไข้เป็นมะเร็งกระเพาะก่อน
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่เริ่มต้นอย่างนี้ไอ้คนไข้ที่ผ่าตัดมะเร็งกระเพาะไปคือต้องตัดแบบทั้งส่วน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดันผอมลงด้วยแล้วถ้าเราเอาวิธีเดียวกันมาทำในคนไข้ที่ไม่เป็นมะเร็งกระเพาะจะได้ผลเป็นยังไงนั่นคือเริ่มต้นของการกำเนิดว่าการผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักทีนี้ความเสี่ยงเนี่ยต้องดูดีๆนะครับเราไม่ได้จับคนน้ำหนัก
อืม
สี่สิบห้าสิบ กิโลมาผ่าตัดเรากำลังจะเอาคนที่ไม่มีความเสี่ยงคุณต้องเทียบสองขาไม่ผ่าตัดก็เสี่ยงผ่าตัดก็เสี่ยงแล้วอะไรเสี่ยงน้อยกว่ากันการผ่าตัดเนี่ยมันเสี่ยงน้อยกว่าปล่อยให้อ้วนต่อไปหยุดหายใจขณะหลับความดันหนึ่งร้อยหกสิบแบบนี้อายุเท่านี้เส้นเลือดสมองแตกเมื่อไหร่ไม่รู้อันนี้เสี่ยงกว่าหรือเสี่ยงน้อยกว่าทีนี้เราต้องใช้วิธีชั่งน้ำหนักความเสี่ยงจากการผ่าตัดกับความเสี่ยงของการปล่อยให้อ้วนและมีโรคต่อไปมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมติน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยกิโลแล้วมีโรคมากกว่านี้เนี่ยเอาพูดตรงๆนะหมอก็เริ่มไม่อยากผ่าก็จะเริ่มรู้สึกว่าไซส์นี้ฉันก็ไม่ได้อยากผ่า
อืม ค่ะ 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 ค่ะ